ใครที่อยากได้เซรั่มนะคะ ฟังทางนี้เลยค่ะ เงินบาทเดียวกัน แต่ว่าได้ปริมาณเยอะกว่าค่ะ แล้ววันนี้มีของแถมด้วยต้อนรับคุณเชนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีฮะ สวัสดีวันหยุดของทุกคนนะครับ วันนี้ขอมาสดๆเลยนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นที่มีอยู่นี้เป็น on air เดียวในประเทศไทยที่เหลืออยู่นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยใครโทรทันพันสายนะครับ
ค่ะ
จะมีสิทธิพิเศษในการได้ของแถมเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ทีนี้พูดถึงเซรั่มก่อนนะ คือหลายคนเนี่ยก็จะเห็นไซส์แบบนี้นะ คือด้านหน้าเนี่ยเราอธิบายไว้แล้วว่า 15 ml ตาม TikTok ตามออนไลน์เนี่ยมันจะประมาณ 200-300 ใช่ไหมที่เคยสั่งกันนะครับแต่ถ้า
ค่ะ
30 ml เนี่ยอันนี้เป็นแบบว่าที่ดังๆนะ เวลาแบบเป็นไซส์มาตรฐานขายในห้างเนี่ยเขาก็จะขายกัน 600-700 นะครับ จะใช้ได้ประมาณเดือนหนึ่งใช่ไหมถ้า 600-700 นะฮะ เดี๋ยววันนี้จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้ปริมาณที่มากกว่าในราคาที่ถูกกว่าด้วยนะฮะ ซึ่งเราพูดถึงเหตุการณ์นี้ครับ คุณฟ้าจากจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะซื้อเซ็ตโกคาเวียร์จากอมรินทร์ของเราเนี่ยแหละครับที่อามาโดเอามาขายเนี่ยแล้วคว่ำให้ดูเลยว่าเซรั่มเนี่ยใช้เป็น 10 ขวดจริงๆ แต่ตัวอื่นไม่ได้ใช้เลยกองเอาไว้จนจะหมดอายุครับเลยไปแจกพี่เลี้ยง แจกแม่บ้านแจกเพื่อนร่วมงานครับแต่หน้าตัวเองนี่คือใสไร้ฝ้าไร้ริ้วรอยแล้วเพราะว่าใช้เซรั่มของเราแล้วติดใจเราเลยปิ๊งไอเดียครับว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า ภาษาอีสานเนี่ยเขาเรียกว่าหงำหงำเนี่ยแปลว่าครอบงำให้มันใหญ่กว่านี่ครับเราเลยทำไซส์หงำออกมานะครับนี่คือไซส์100
โอ้
ml เหยาะเนี่ยคือถ้าเป็นเต็มหลอดเลยนะได้ 5 เดือนเต็มๆครับ R&D เช็คมาแล้ว ซึ่งอันนี้นะครับเดี๋ยวจะคิดภาพไม่ออกครับถ้าเกิดว่าเป็น100 ml เนี่ยปริมาณเทียบกับเงินบาทเดียวกันที่ทุกคนซื้อกันตาม TikTok ซื้อกันตามออนไลน์เนี่ยนะฮะวันนี้100 ml ของเราคือใช้ลืมเลยนะแล้ววันนี้ใครโทรทันนี่ลืมยิ่งกว่าเพราะเดี๋ยวจะมีของแถมพิเศษอันนี้บอกก่อนเลยครับขวดใหญ่แบบนี้เราเปิดตัวส่งห้างแล้วคือ
โอ้โฮ
1,590 น้องทรายแต่เดี๋ยววันนี้จะราคาเท่าไหร่ว่ากันนะครับแต่ให้ไปดูก่อนครับว่าตัวนี้ยังคงเน้นในเรื่องของไข่ปลาคาเวียร์ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีจะบอกว่าเป็นเซรั่มทองคำจากเกาหลีก็ได้นะครับเพราะว่าใส่ทองคำเข้าไปด้วยเนี่ยนะฮะแล้วก็ใส่ของสวิตเซอร์แลนด์เข้าไปอีกคือได้ทั้งไข่ปลาคาเวียร์ได้ทั้งทองคำนะครับน้องทรายรู้ไหมว่าทำไมต้องใช้ไข่ปลาคาเวียร์เนี่ยกับผิวหน้าคือไข่ปลาคาเวียร์เนี่ยเป็นโปรตีนอะมิโนเดียวกับเนื้อผิวหน้าที่ใกล้เคียงเนื้อหน้ามนุษย์ที่สุดครับทีนี้พอเราใส่เข้าไปมันจะเติมเต็มอะไรที่มันเป็นรอยเหี่ยวย่นทำให้หน้าเด้งหน้าฟูนั่นเองเหมือนผู้ชายคนนี้ครับในวัย
ค่ะ จ้ะ โอ้ทำไมคะ อ๋อ ค่ะ
40 ปีครับเป็นพระเอกช่องมากสีเล่นละครมา
วาย
20 กว่าเรื่องครับนี่หน้าเป็นหมาปักเลยฮะช่างแต่งหน้าบอกโอ้ยไม่ไหวแล้วแต่งหน้าไม่ไหวแล้วรองพื้นไม่ไหวแล้วนี่ก็เอาโกเซรั่มของเราครับไปใช้ต่อเนื่องอย่างเป็นประจำครับทุกวันนี้จอห์นสันในวัย
ย่นเลย
40 ปีครับยิ้มไม่ดูหน้าตึงลอยเลยนี่แหละครับอันนี้คือไข่ปลาคาเวียร์สีดำจากเกาหลีไปดูอีกหนึ่งรีวิวที่ทุกคนต้องซื้อครับนี่คือน้าอำในวัย
โอ้
50 ปีที่มีริ้วรอยคือหน้าเนี่ยโดนแดดมาตลอด 50 ปีมันไม่ไหวแล้วมันมีริ้วรอยมันมีแบบว่าจุดด่างดำมีฝ้าแบบนี้ครับแต่พอใช้ตัวโกเซรั่มจากเกาหลีและสวิตเซอร์แลนด์รวมกันครับทองคำไข่ปลาคาเวียร์นี่คือน้าอำในวัย 50 ปีเพื่อนทักเลยบอกเคล็ดลับหน่อยได้ไหมวันนี้น้าอำบอกแล้ว
ค่ะ โอ้โฮ